นะคะ ลองมาดูดูค่ะ
อีเราให้ดูอะไร เรามีอาหารแมวอยู่ตรงนี้ <laughs> อันนี้คือมันเป็นกระสอบเลยเว้ย เออเดี๋ยวฉันให้ดูอะไร ฉันจะล้างชามดูดิ อันนี้คืออาหารแมวที่เป็นกระสอบ นะของฉันซื้อมา เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกระสอบปุ๋ยเลยนะเว้ย สำหรับไอ้ตัวเนี้ยกิน แมวที่บ้านใช่ป่ะ พอมันแบบว่าหิวอะต้องให้แบบเนี้ย มันกินรองท้องอะ โอ้ คือถ้าเราแบบว่าส่วนใหญ่นะมันก็จะกินแบบนี้เลยเว้ย อยากดูข้างในปะ เดี๋ยวเราให้ดูหน่อย ข้างในจะเป็นแบบนี้ ข้างในจะเป็นแบบนี้ จะเป็นถุงพลาสติกแบบนี้ ให้ดูปะ จะเป็นถุงอะ ประมาณนี้ ถุงสีขาวข้างในทับอีกทีนึงแล้วข้างในก็จะเป็นอาหารแมว แบบนี้ แบบนี้ ลักษณะอาหารเม็ด ลักษณะอาหารเม็ดแมวมันก็จะแกะถุงออกมา ก็จะเป็นอาหารเม็ด หอมหอม หอมหอมเลย อันนี้เป็นกระสอบปุ๋ย กระสอบปุ๋ยของแมว ของแมวฉัน สำคัญนะเว้ยอาหารแมวอ่ะ ถ้าจะเลี้ยงมันต้องมีอาหารแมว อ่ะ เข้าใจปะ ล้างชามกัน ฉันว่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่สวีเดนก็เหมือนคนไทยอ่ะ ก็จริง หมายถึงว่า ก็ขายทั่วโลกอ่ะดิ <laughs> เขาส่งออกนะพวกเนี้ย ได้เปรียบใจหาไปขายของกินพวกเนี้ย โอ้ แล้วเราก็เหมือนก็ต้องใช้อ่ะ เหมือนชูรสน้ำมันหอยน้ำปลาอย่างเงี้ย มึงไม่ใช้เหรอ แสดงว่า แต่ว่าอย่างเช่นว่ารู้จักกันดีปะ มีเรื่องอะไรจะเล่าให้ฟัง เรื่องการเสียภาษีอากรของผู้เสียรายได้ ถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นผู้ประกอบการร้านค้า เราต้องเสียเหมือนกับว่า มีเลขที่จดแจ้งของผู้เสียบัญชีอะไรพวกเนี้ย เหมือนว่าเสียภาษีรายได้บุคคลอะ <laughs> อะไรพวกเนี้ยนะ <laughs> พวกเนี้ยเขาก็จะกินเราๆเนี่ย หมายถึงว่าถ้าเรียนมาเรียนหนังสือมา จะต้องเหมือนทำด้านประมาณเนี้ย นี่คือกระทะของฉัน เนี่ยฉันจะขายให้ดูนะ ต้องล้างชามให้ดูอยู่แล้วเนี่ย แม่งพวกมึงนี่ไม่มีสมองเลย ก็จริงอ่ะ กูเห็นพวกมึงแล้วกูก็เซ็ง ดูกูไปแล้วกัน กูว่าง <laughs> ดีกว่าไม่มีอะไรทำ <laughs> เข้าใจปะ อาจจะต้องขัดเล็กน้อย อยากดูครัวปะล่ะ มันเลอะอยู่อ่ะ มันดำๆอ่ะ ไม่ต้องดูหรอก แต่ก็ต้องเหมือนกับว่าเนี่ยใช้ฝอยขัดนะ ใช้อันนั้นขัดไม่ค่อยดี เข้าใจปะ <laughs> มีความสามารถในการอัดวิดีโอ อัดไป เศร้าไป เศร้าไป ถ้ารู้ว่าเป็นคนละทรมานนะไม่น่านะฉันว่า จริงๆ <laughs> ต้องทรมานนะเว้ย ต้องขัดตูดมันขัดตูดมัน ไป ขัดไป ไปขัดไป ไปขัดไปขัดไปขัดไปนะ ก็จะไปดำๆช่วงหัวมัน ช่วงหัวมันก็จะต้องขัดตูด แล้วก็จะล้างชามแล้วก็จะล้างมันออก ล้างมันออกแบบนี้ <laughs> จะล้างมันออก เนี่ยนะเราประกอบเองเลยนะเนี่ย <laughs> ผู้สร้างเป็นผู้สร้าง พวกเนี้ยเขาจะมีเหมือนกับว่า ถ้าสมมุติว่าไม่ทำลายข้าวของอ่ะจะได้พรสิ่งหนึ่งขึ้นมาคือเป็นผู้ที่ประดิษฐ์ประดอยสวยงาม จริงดีนะ เหนื่อย เวลาไลฟ์กินหมูจะเหนื่อย จะอ่านใจแล้วจะเหนื่อยเข้าใจปะ ต้องฟังไปเรื่อยๆไม่เบื่อ เดี๋ยวล้างมือก่อน เนี่ยฉันมีจริงๆเว้ยอันเนี้ยของเซนแอนดูใช้เหมือนกับว่า เราก็หยดประมาณครึ่งฝ่ามือนะไอ้ประมาณเนี้ยนะ เนี่ยแล้วเราก็ใส่ลงไปในผักผลไม้แล้วเราค่อยๆล้างมันทำมาจากน้ำมันข้าวโพด ทำมาจากน้ำมันข้าวโพด เข้าใจปะ ดีอยู่นะมันช่วยฆ่าไข่แมลงด้วยแหละ ช่วยฆ่าไข่แมลงช่วยฆ่าเหมือนกับว่ากำจัดเชื้อโรคได้นะ อย่าคิดว่าถ้าดูถูกแม่บ้านเราจะได้เป็นหัวหน้าดิ เข้าใจปะพนักงานออมสิน เอาก็ดูถูกแม่บ้านก็แปลว่าดูถูกแม่ตัวเองสิเพราะว่าพี่ตุ้ยเขาเป็นคนทำความสะอาดบ้านอ่ะ คนนั้นอ่ะ ก็เขาก็เหมือนแม่พวกมึงไง ว่าเขาก็เข้าตัวมึงไงไอ้โสโครกไอ้เมียโง่ๆของพวกมึง